เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตัดเล็บขบค่ะ คุณลูกค้านะคะเป็นสุภาพสตรีที่ติดตามผลงานในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็มีปัญหาก็คือเป็นเล็บขบค่ะ เล็บแข็งมากนะคะ แล้วทีนี้ได้ไปทำสีแฟชั่นลักษณะสีเจลนะคะ ทำแล้วเกิดอาการขบยิ่งเพิ่มความแข็งเข้าไปอีกค่ะ จิกไปด้านข้างเล็บนะคะ บวกกับสีเจลที่ทาทับอยู่แล้ว บวกกับเล็บที่แข็งเป็นทุนเดิมอยู่ละ ก็เลยทำให้ กดฝังเข้าไปด้านข้างนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ถึงกับอักเสบมาก เดี๋ยว ในช่วงกลางๆคลิปก็จะมี อีกข้างแก้มเล็บหนึ่งนะคะ ที่ขบ อักเสบ ก็คือ2นิ้วโป้งนะคะ ช่างออนได้รวมกันไว้ในคลิปเดียวเลยนะคะ2นิ้วโป้ง แล้วก็ตัดเล็บขบทั้ง4แก้มก็คือนิ้วโป้งนิ้วหนึ่งนะคะ ก็จะมี2แก้มเล็บ นี่นะคะ ก็จะตัดออกแล้วคลิปนี้จะยาวให้เห็น การตัดนะคะ สำหรับ FC คนไหนที่ชอบดูคลิปวิดีโอการตัดเล็บขบนะคะ ช่างออนจะใช้กรรไกรปากตรงค่ะ ช่างออนนี่ก็มีร้าน ทำผมแล้วก็ร้านทำเล็บนะคะ ชื่อร้านเสริมสวยกฤษณะค่ะ แล้วก็ ทำเป็น คลิปวิดีโอในการตัดเล็บขบด้วยค่ะ ข้างหนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะ2แก้มเล็บ อันนี้ก็จะมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างเจ้าต้นเรื่องที่เล็บของคุณลูกค้ากำลังขบนะคะ ก็คือขบนี่นะคะ ให้เห็นเป็นว่าเล็บขบมากเลย แล้วก็ไปเดินชนนะคะ ไปเดินชนขา โต๊ะนะคะ ยิ่งเจ็บขบอยู่แล้วไปเดินชนขาโต๊ะก็เลยทำให้ตรงนี้มีอาการบวมค่ะ บวมแล้วเกิดการอักเสบนะคะ กัดหนอง นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ต้องเซิร์ชหา ร้านตัดเล็บขบนะคะ ก็มาเจอ เสริมสวยกฤษณะช่างออนตัดเล็บขบค่ะ ช่างออนจะใช้กรรไกรปากตรงนะคะ ในการตัด ดูทิศทางการตัดเข้าไปนะคะ ก็คือขอเล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ก่อนที่เราจะตัดนะคะ เราจะต้องแช่น้ำให้เล็บรู้สึกว่านิ่มก่อน ให้นิ่มก่อนนะคะ ใช้อุปกรณ์ในการตัดนะคะ แล้วก็กรรไกรปากตรง แล้วก็มาใช้ตัว อุปกรณ์สำหรับตัดเล็บขบนะคะ แซะเข้าไปก่อนให้เล็บขาด ออกจากตัวโคนเล็บนะคะ ก็จะใช้กรรไกรตัวนี้ดึงออกมานะคะ นี่ ทั้งแข็งนะคะ แล้วก็เป็นก้ามปูเลย ชิ้นใหญ่เป็นก้ามปูกดฝังเข้าไปด้านข้างค่ะ นี่นะคะ กัดน้องเล็กน้อยแต่รีบทำการเช็ดออกเลยเพราะอะไรไม่อยากให้ ภาพที่ออกไปดูไม่น่ามองนะคะเพื่อนๆ ช่างออนก็ค่อยๆเช็ดนะคะเดี๋ยวเล่ากลับไปอีกรอบหนึ่งก็คือก่อนที่จะตัดอย่างเงี้ยเราจะต้องแช่น้ำให้เท้านิ่มทำความสะอาดเท้าคุณลูกค้าก่อนนะคะเพื่อให้หนังและก็เล็บที่แข็งๆนิ่ม ก็จะตัดง่ายแล้วก็บรรเทาความเจ็บ นี่นะคะ เป็นก้ามปูเลยฝังเข้าไปแล้วน้องไปเดินชนอีกนะคะไปเดินชนขาโต๊ะ ยิ่งทำให้กดเข้าไปเลยนะคะกดเจ็บมากเลย จนต้องตามหาร้านตัดเล็บขบค่ะ เสริมสวยกฤษณะช่างออนนะคะร้านอยู่ที่มหาสารคาม ให้อีกข้างหนึ่งเลยนะคะไม่ต้องเหลือ ตัดทั้งสองฝั่งแก้มเล็บเลยก็คือนิ้วโป้งสองข้างนะคะ แต่ละข้างก็มีอาการจิกขบนะคะจิกขบเข้าไปแล้วทีนี้มาทาสีเจลแฟชั่น กบเข้าไปอีกยิ่งทำให้เล็บแข็ง นะคะช่อง เสริมสวยกฤษณะช่างออนมหาสารคาม YouTube นี้ก็อยากที่จะนำเสนอคลิปเนาะเป็นอาชีพที่ทำอยู่ทุกวันนะคะก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เอาคลิปเกี่ยวกับงานในร้านเนาะบางทีก็จะเป็นงานผมวันนี้เป็นงานเล็บเสริมสวยกฤษณะช่างออนมหาสารคามตัดเล็บ